มีหลายคนถามมานะครับว่า NUBWO มีเมาส์รุ่นไหนบ้างที่เสียงเงียบ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมาส์ที่คลิกได้เงียบที่สุดของ NUBWO ครับ นั่นคือรุ่นนี้เลย NUBWO Murderer เอ็น เอ็ม เก้าสี่ เอ็ม นั่นเอง เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ NUBWO-X Official นะครับผมกับผมแอดมินหนึ่งนะครับแน่แนะนำตัวเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะคอนเทนต์เราเนี่ยจะเป็นการแนะนำเมาส์ที่คลิกเงียบนะครับเพราะว่าหลายคนถามเข้ามาที่เพจเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่ามีเมาส์รุ่นไหนบ้างที่คลิกและเสียงมันเงียบ เราก็ไปเจอมาครับว่าเราเคยรีวิวเมาส์ตัวนี้ไปแล้วในช่องนะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับภายในช่องของเรานั้น NUBWO-X Official นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาฝอยเรื่องของเสียงเงียบให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะว่ามันเงียบแค่ไหนนะครับผมเราจะมีการคลิกให้ดูเลยว่าเสียงมันเงียบจริงๆนะฮะอันนี้คือหนึ่งในสองรุ่นที่เป็นเมาส์เสียงเงียบนะเพราะจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำรุ่นนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นเมาส์ที่เป็นเมาส์ gaming นะครับมีให้กดถึง หก ปุ่มด้วยกัน รูปทรงเนี่ยเขาจะเป็นรูปทรงแบบ ergonomic design ก็คือเข้ากับสรีระของมือเรียบร้อยเลยนะครับ ดี พี ไอ เนี่ยเขาจะปรับได้ถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ปรับได้สี่ระดับที่ตัวเมาส์นะครับแล้วก็เรื่องของการคลิกนะครับผมแน่นอนว่าเป็น Silent Click นี่ Silent Click ก็คือการคลิกเสียงเงียบนั่นเอง หลักการทำงานมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกช่วงหนึ่งนะครับผมส่วนเรื่องของสายนะตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็มีความยาวสายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมตัวน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักเมาส์ที่ขนาดกลางนะครับผมไม่ได้หนักมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไป พอดีมือเลยว่างั้นจุดเด่นหลักๆของมันเลยนะครับก็คือเรื่องของเสียงเงียบนั่นเองนะครับผมแล้วก็โปรแกรม macro ที่สามารถตั้ง macro macro ได้นะครับตัวนี้สามารถตั้ง macro ได้นะก็ไปดูคลิปตัวเต็มได้นะครับผมก็จะมีรีวิวตัวนี้แบบละเอียดเลย เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันดีกว่าว่ามันคลิกเงียบยังไงครับไปกันเลยครับเราก็มาถึงในช่วงของการ test เสียงคลิกของมันแล้วนะฮะว่ามันเสียงเบาแค่ไหนสำหรับเมาส์รุ่น เอ็น เอ็ม เก้าสี่ เอ็ม ตัวนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเสียงมันเบามากเหมือนคุณกำลังใช้คีย์บอร์ดที่เป็น rubber dome อยู่อะเออประมาณนั้นเลยไม่รบกวนโสตประสาทหูของตัวเองนะแล้วก็โสตประสาทหูของคนอื่นด้วยนะครับเอาไปใช้งานได้แบบตอนเงียบๆตอนกลางคืนนะฮะไม่อยากให้มันเสียงดังมากก็เอาไปใช้งานได้ แล้ว feeling การคลิกมันค่อนข้างที่จะดี มันค่อนข้างที่จะหนึบๆเลยนะครับผมเพราะว่าด้านในเนี่ยอ่าเหมือนจะใส่มาเป็นเหมือนแผ่นแผ่นยางกันไว้เนาะอ่าเนี่ยผมกดให้ให้ฟังเลย คือตรงเนี้ย ยังไม่ได้ยินเลยอ่ะเออถ้าเป็นเมาส์ปกตินะอ่าผมยกตัวอย่างอย่างเมาส์รุ่นนี้ คลิกให้ดูเลยนะ อยู่ตรงนี้ก็ยังได้ยินเสียง ตัวนี้ฮะ ไม่มีไม่มีสักแอะเลย อ่ะ เอาแบบ close up เลย เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง สอง เมาส์นี้ เมาส์ที่มีเสียงคลิก อันนี้คือเมาส์ปกตินะครับ กับเมาส์ เอ็น เอ็ม เก้าสี่ เอ็ม นะครับผม เสียงมันจะ silent แค่ไหนนะ ฟังกันนะ เอาแบบปกติก่อน ผมทิ้งน้ำหนักเหมือนกันเลย อ่ะ มาดูที่ตัวนี้ มันคลิกเงียบจริงๆนะสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าเสียงมันเงียบเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นปุ่มด้านข้างเนี่ยมันก็เป็นเสียงปกติ นะครับอ่ามันก็จะมีแค่คลิกซ้ายคลิกขวานะครับที่เขาอ่าเป็น silent มาให้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่เสียงเงียบมากๆเลยแหละมากๆเลยอันนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ผมประหลาดใจในการใช้งานครั้งแรกอยู่ค่อนข้างมากนะสำหรับรุ่นนี้นะเพราะว่ามันกดเข้าไปแล้วมันมันไม่มีเสียงเลยเหมือนเราไม่ได้กดอะไรเลยอะครับอันนี้เหมาะมากๆกับคนที่อยากได้เมาส์ที่มีเสียงคลิกไม่ดังมากไม่ clicky เกินไปนะครับก็ลองซื้อไปใช้งานกันดูนะกับ NUBWO เอ็น เอ็ม เก้าสี่ เอ็ม นะครับผมไปเจอกันช่วงท้ายได้เลยครับ
และนี่ก็คือเมาส์เสียงเงียบที่ทุกคนตามหานะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าใช้แล้วเมียไม่ด่าแฟนไม่ดุแม่ไม่ว่าแน่นอนนะฮะสามารถใช้งานตอนกลางคืนได้แบบสบายๆเลย หรือใครที่แบบว่าไม่ชอบเสียงคลิกของเมาส์ gaming ที่มันแบบค่อนข้างที่จะ clicky มันค่อนข้างที่จะแบบว่ารบกวนสมาธิในการเล่นเกมในการทำงานนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะเพราะเสียงมันเงียบมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผมฝากด้วยนะฮะสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะฮะ NUBWO เอ็น เอ็ม เก้าสี่ เอ็ม Murderer นะครับผมมีสินค้าวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลย หรือว่าทักมาที่เพจของเราก็ได้นะครับ NUBWO Gaming Gear นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทางโซเชียลต่างๆของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับผม ไอ จี นะครับแล้วก็ Facebook นะครับเราจะมีคอนเทนต์ดีๆอัปเดตแล้วก็มีข่าวสารดีๆอัปเดตกันตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับ